เอาแล้วครับก็สวัสดีพี่ทุกคนนะครับ อ่าวันนี้ก็อยู่กัน ตัวติดกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับนะผมจะแกล้งไอ้เจ้าตัวเล็กนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันชอบไปคาเฟ่นะครับ แต่ว่ามันไม่ไม่ชอบเข้าคาเฟ่สัตว์นะครับ อันนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่สัตว์นะครับ Little Den นะครับนะก็ใกล้จะถึงแล้วแหละนะครับนะเดี๋ยวเข้าไปแล้วก็ไปเปิดคลิปนะครับนะเราห้ามไปบอกมันนะ สวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัวติดกันนะครับนะวันนี้เราจะพาไปนะครับคาเฟ่ในกรุงเทพ
ตัวติดกัน ไปไหน
นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาทัวร์สองสองเลยสองที่เลย นะครับ
เอาดิ
เออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาทัวร์สองที่เลยนะครับนะถูกใจสายถ่ายรูปแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวเราไปลุยที่แรกกันก่อนนะครับนะอยู่นะครับแถวๆรามอินทรานะครับนะเดี๋ยวนะขึ้นไปเลยนะนี่นะ Little Little Den Cafe นะครับนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไป
และแล้วเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะ
นะ คุณตื่นเต้นกับการมาคาเฟ่ไหม
จ้ะ ตื่นเต้นมากค่ะ
เดี๋ยวเตะ เดี๋ยวเตะ นะ เราก็จอดรถเรียบร้อยนะมีลานจอดรถให้นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ซี ดี ซี นะครับ Directory นะครับ นี่เลยนะครับนะจุดหมายของเรา อยู่ตรงไหนก็ยังไม่ทราบ นะครับเราต้องเดินหาก่อน ใช่ไหมเราต้องเดินหาก่อนใช่ไหม ว่าจุด มุ่งหมายเราอยู่ที่ไหน นี่นี่ต้องมาด้วย ไปหาก่อน เราเดินเลยได้ยังไง อ่ะเราเดินเลย ร้าน นี่ตอนนี้ก็เจอแล้ว นี่ น้อง น้องหลับบอกอย่ากวน น้องบอกว่าอย่ากวนจะนอนนะครับไปเข้าร้านดีกว่า นี่ ถึงแล้ว Little Den Cafe วันนี้ร้านเปิดบ่ายโมง ไป เลื่อนเลื่อนเลื่อน เออ เลื่อนเข้าเลื่อนเข้า อันนี้เราจะได้มาอะไรบ้างนะพี่ หนึ่งชั่วโมงแล้วก็
สองร้อยห้าสิบค่ะจะได้เครื่องดื่มฟรีท่านละหนึ่งแก้วค่ะ
สองร้อยห้าสิบ อืม
แล้วก็จะได้อาหารน้องฟรีด้วยค่ะ
อ๋อได้อาหารน้องด้วย
แต่ถ้าไม่รับเป็นเครื่องดื่มจะเปลี่ยนเป็นอาหารน้องแทนก็ได้
อืมท่านละ
ได้เลย
สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
Walk in ก็ได้ค่ะคุณ
ใช่
ถุงเท้าหนึ่งคู่แล้วก็อาหารน้อง สี่กระปุก
เอ่อจะมีรองเท้าเปลี่ยนในล็อกเกอร์นะคะ
ค่ะ ถ้าเม็ดยาวอ่ะ พวกตัวเองให้ พวกตัวเองให้เป็น prairie dog นี้นะ เออ ถ้าตัวเองให้อะค่ะแบใส่แบใส่มือให้เขาอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวเขามาทานเอง
เธอจะแงบเราหรือเปล่า เธอจะแงบเราหรือเปล่าเนี่ย
ส่วนเม็ดสีส้มอะค่ะลูกค้า ลูกค้าให้สำหรับ meerkat ตัวนี้นะ เวลาให้ให้แค่หนึ่งเม็ดก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าให้เยอะเขาจะคุ้ยเขี่ยทิ้งเนอะ
ให้เขาหนึ่งเม็ด อืม
จ้ะ เดี๋ยวเราปล่อยมาให้ เธอแบใส่มือเลยก็ได้ เดี๋ยวมี
เฮ้ยทำไมเธอแก้มแดงอะ
ลูกรออยู่
ฮะทำไมเธอแก้มแดงเนี่ย
ฮะ เพราะว่าทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะ
ฮะ
ตัวนี้ที่มันชอบจกหัวเพื่อนไง
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยอย่าแทะ อย่าคุย เธอจะคุยเอาอะไร เธอจะคุยเอาอาหารใช่ไหม
มันเป็นนักคุยนะ
เธอจะคุยเอาอะไร
อุปนิสัยเขาชอบคุย
เธอจะมาเกาะเราเต็มไปหมดเลยเหรอเนี่ย
ได้อะได้อาหารกี่อย่างเอ่ย อย่างใช่ไหมเดี๋ยวเรารวมให้เธออาหารเม็ดสีเขียวอ่ะอันเนี้ยนะเธอให้สำหรับ
สนุก สนุกเลย
prairie dog นะคะ จะเป็นเม็ด
สนุกเลย
เนาะเวลาเธอให้เธอแบใส่มือให้เขาได้เลยนะ
นะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แต่ก็เอามือออกเอามือออก
เธอแบใส่มือให้เขา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนเม็ดสีส้มอะค่ะ ตัวเองให้สำหรับ
มีอะไรหรือเปล่าวะอ๋อไม่มี
meerkat นะคะ
อ๋อไม่กระดาษกระดาษ
ใช่เม็ด cat จะเป็นตัวลายๆนี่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 
กระดาษ
เวลาเธอให้อะเธอให้แค่เม็ดหนึ่งพอนะ
เธอจะเอากระดาษไปไม่ได้ ถุงมันซนมากครับ มันซนมากครับท่านผู้ชม
เขาจะแค่อาจจะงับงับบ้างเธอ
นี่ฮะ ตรงข้ามกับความน่ารัก
เจ๊ให้อาหารน้องเร็ว
แต่ว่าเธออย่าไปไปอุ้มเขาตอนที่เขาทานอาหารอยู่นะ
คือซนมาก เธอให้เลย
เธอแบใส่มือก็ได้เลยนะ
พี่เขาบอกว่าอันนี้คือให้ให้ตัวไหนนะพี่
ให้ให้ให้ตัวนี้
ไอ้ยาวๆเนี่ย prairie dog
จ้ะ
ไอ้ส้มๆมาตัวนี้
ใช่
อืม นะครับ น้องๆก็จะมาวิ่ง ป่วนเรา
ใช่ใช่เธอแบใส่มืออันนี้มันไม่กินแต่ไอตัวนี้กิน
ทีละหน่อยๆนะ เออ พอเขาจะแย่งอาหารเราไปหมด
ไปไหนแล้วอะ นี่
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นอย่างงี้
อ๋ออยากคุย มันคุยขา
ใช่
เรารวมไปแล้วเรารวมเรารวมใส่อันเดียวเธอเธอแบใส่มือได้เลย
นี่นี่น้องกินแล้ว
นี่ มาต้อนรับเราหมดเลย
เดี๋ยวน้องกินแล้วนี่
แล้วก็นี่
เอามา
ยังไม่เลิกคุย
ไม่ไม่เธอแบใส่มือได้เลยจ้ะเพราะว่าเขา
อ๋อแบะใส่มือวางไว้เลย เดี๋ยวเขามา
ใช่ใช่นี่ไงเขามาอีกอะ
เดี๋ยวเขามาจกเอง เดี๋ยวเขามาจกเอง
เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวลูกเดียว ใจเย็นๆ
อ้าว จะมาเล่นกับจิ้งจอก จิ้งจอกนอนแล้ว
เธออย่าเอามือหนีเออ มันเขิน
ใช่ มีคนสงสัยเหมือนเราด้วย
ไอตัวเนี้ยคือที่เขาชอบจกหัวเพื่อนไง ก็เลยต้องทำสัญลักษณ์
อืม
ไว้อะจ้าเนี่ยเออ
อ๋อ นี่เหรอจกหัวเพื่อนนะอ๋อ
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมตัว แก ตุ๊กแกอีกแล้ว
นะ มัน
ตุ๊กแกอีกแล้ว
มันวุ่นวายมากนะครับ กับประสบการณ์คาเฟ่น้องๆ ครั้งแรกของเรา มันวุ่นวายมาก
ไหนวะชบาอีกแล้ว มันมาชบาอีกแล้ว
โนโปะมัมมัม
แล้วมันก็จะจำไม่ได้เนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
น้อง
จะเข้าไปไหนลูก หนูจะเข้าถ้ำเหรอลูก หนูจะเข้าถ้ำเหรอลูก วินั่นไง มันแงบหัวเพื่อน เอ้ย
เฮ้ย
อย่างแงบกัน
เธออย่า
ครับผมกลัวเพราะว่า prairie prairie dog เนี่ยเนี่ยนั่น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 นะครับ มันเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการยุมหัว
ไม่ตัวนี้เต็มตัวนี้ดิ
นะครับ
ไม่เธอแบใส่มืออีกจ้ะเนี่ยเนี่ยเขาเริ่ม
จะกลับแล้ว จะเข้าถ้ำไปแล้ว น้องออกมา ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชน ขนหายหมดแล้ว นะ นี่นะครับ ล่าสุดน้องหนูเราก็โดนลุม น้องหนูเราก็โดนลุม แล้วก็โดนแง้ม นะก็โดนแง้มแง้มแอะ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 
อย่าตีกันโอ้ยอุ้ย
มันแง้ม
แต่อะไรยังก็ต้องมีเมีย
เดี๋ยวให้ทีทีละล็อตก็ได้ เอานี้ให้จบไปก่อน นะครับ ตอนนี้ก็มีสัตว์หลายชนิดนะ อุ้ยตัวใหญ่ นี่ นะครับก็จะเป็น meerkat นะ มาต้อนรับเรา นะครับ คนละสองร้อยห้าสิบนะครับ นี่นี่นี่มันอยู่นี่ ฮัลโหล ฮัลโหลซีซ่า จับหน่อยนะ จับหน่อยนะ ว้าย ตกใจ <laughs> นะครับนะ มีน้องต่าย น้องต่ายก็มี อืม น้องต่ายตัวเบลเลอร์เลย นะ ตอนนี้ก็จะมี สัตว์หลายชนิดนะครับ อันนี้ก็จะมี อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
หนูอ้นค่ะ
หนูอ้นใช่ไหม
ใช่อุ้มอุ้มได้นะคะอุ้มไหม
หรอ
อุ้มถ่ายรูปได้ค่ะแต่ว่าถ่ายเสร็จต้องเอาเก็บเพราะว่าป้าปล่อยลงพื้นแพรรี่เขากัดหาง
อ๋อไปเรียกกัดหาง
ใช่เป็นอะไรที่ยั่วยวนมากหางเขา
อืม ตัวนี้ก็น่าจะซน
อันนี้มีแผลค่ะก็เลย
อ๋อ ก็เลยแยกไว้
ใช่ค่ะต้องใส่โคล่า
นะครับ อยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็มีนี่ นะครับ น้องจิ้งจอก เนี่ยกำลังทำหน้าอ้อนบอนขออาหารอยู่ นะครับนะด้านบนก็หลับไปแล้ว นะ ด้านบนหลับไปเรียบร้อยแล้ว นะเขาหลับคา ทุกกำลังอาหารไปแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็กำลัง นะหาทางออก อืม อันนี้เขาเรียกอะไรแรคคูนป่ะครับ อืม น้องแรคคูน อืม กำลังหาทางออก แล้วก็จะมีน้อง prairie dog เต็มไปหมด น้องๆเต็มไปหมด นะครับต้องระวังด้วยครับเพราะว่าน้องโดดได้นะ นะครับเพราะน้องๆจะกระโดดซวบเรา นะ ยืน
เอาอันนี้อันนี้พี่มาร์คบอกว่า มีโยเกิร์ตอยู่ข้างบนแล้วก็มีไก่
<laughs> ยืนเร็วยืนยืนยืนเร็ว ยืนยืนเร็วลงมาล่าง
ไม่เธอเราจะไปให้เนี่ย
ลงมาล่าง
prairie dog ทานนะ
น่ะ นี่ครับ
อุ้ยเล็บยาว้
โอ ย ห้ามกัดกัน ห้ามขู่ แอะอุ๊ย
โอ้ยกินเม็ดเม็ดเม็ดยาว
ทางคุยกระจายไปหมดเลย
เธอต้องให้แบบทีละเม็ดอะจ้ะ
อ๋อ
เพราะว่าเราอย่างที่เราบอกอะเพราะว่ามันคุยคุยออกมาหมดไงเธอ
อืม ต้องให้ทีละเม็ดนะ ใครมานะครับไม่งั้นเขาจะมา
ไม่ลงเลย
อุ้ย
นั่นปีนขึ้นไหลเธอนั่นน่ะ
อุ้ย อุ้ย ไปแล้ว
ใช่
ฮัลโหลเธอ
เท่ดีค่ะ
ฉันอยู่ทางนี้ ฉันอยู่ทางนี้
เท่ดี
<laughs> นะพอได้อาหารแล้วเธอก็นี่แล้วนะ ยืน ยืนแอคเลย รอเลย
ไอเดซี่
ฮะเธอยืนแอคไปหมดเลย ใช่ไหม
แสบบ่แสบบ่ค่อยเอาเด็กขึ้นไปหลายๆแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวล่วง
ออกมาดิ
เธอจะหล่นไหมเนี่ยอุ้ยเธออย่าแคะพระฉัน เธอห้ามเคี้ยวพระฉัน
ยัง
ดูสิ ดูมัน
อุ้ยอุ้ยเธอ
นะ ฝั่งนั้นก็จะแง้มกัน
เยซี่
ฝั่งนี้ก็ยืนหล่อเลย
เยซี่ปากตุ๋ยเลย
นะครับ เป็นสัตว์ที่สงสัยมาก ดูตลอดเวลา
ป้ามันร้องแบบนี้ตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่ค่ะ พี่เพิ่นทำไมมีแคทร้องแบบอืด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 
นะ
เป็นนิสัย
แต่มัน alert มากเลยอะ
เป็นเสียงก็เหมือนแมวที่เราแมวแมวนั่นแหละมันก็ร้องเหมือนกัน
ทำได้ดี
เออเหมือนตรงไหนก่อน
แต่มัน alert มากเลยนะ
มันเป็นเสียงของมันแบบนี้
นะ
อืดอืดดีนะ เสียง แล้วก็เสียงเห่า ไม่มันเป็นแค่ตอนกินนะ มันหัวหนู
เธอถ่ายคลิปเผื่อเรายังไง
มันเสียงขู่ แล้วทีนี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพอเอาอะไรเอ๊ะเอ๊ะ
นะครับ
อะไร
น้อง ห้ามกัดนะ
ไอ้ฟอกมันก็มีความสุขเนาะมันกรีดการ์ดกันไม่อาบน้ำกรีดไม่รู้นี่เฮียสิ
อันนี้ก็คุยอยู่ โอ้โอ้
ใคร ใส่อยู่ ใคร มาเปล่า ไม่ไม่พี่แป้งตัวใหญ่พี่แป้งหันมาโอเค เอาป้าเหรอ เบต้า หยุดเลย อยากทำงานเหรอ ไม่เอาขนมให้น้องอีกเนี่ยเรา
เพลินเลย เพลินเลย
น้องน่ารักนะลูกพี่จ๋า เออดูท่านั่งเลยก็กินขาดแล้วเนี่ย พี่แป้งดูท่านั่งเลย หลายงามเด้อหนาหน่อยๆเด้อ
ยำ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 
หน้าตา
นะ
ใคร
วิน่ารักมากเลยอะ อันนี้เขายอมไม่อุ้มไหมอะ
ให้อุ้มอยู่ค่ะแต่จะดีดนิดนึง
อ๋อ อ่ะถ้าจะ
ให้อุ้มแบบดี
ต้องอุ้มสองมือ
ยอมแบบดีดๆแบบนี้ค่ะ
ยอมแบบวิดีดเหรอ อ๋อ
อุ้มขึ้นมาแล้วก็เกาข้างคอเขาไว้อะค่ะแล้วเขายอม
ใช่แล้วก็ แค่จับ
อืม น้องจิ้งจอก ดูเขาให้เราอุ้มด้วย แล้วก็แล้วก็เต็มไปหมดเลย นะ อืม อุ้มไหม อะไรอะหาเพื่อนเหรอ ฮะ หาเพื่อนเหรอ ใช่ไหม เขาหาเพื่อนหรอกเนาะ เออ อุ้ย นะครับโอ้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  โอ้เขาวิ่งเร็วมากเลย พอเขารู้สึกตัวว่าเขาไม่ได้ถูก ผู้เชี่ยวชาญอุ้ม
จูเนียร์แหละ
โดนยึดคอไปที่เรียบร้อยแล้ว โดนยึดคอไปเรียบร้อยแล้ว นั่น
ไอ้แจ็คแน่นอน
เขาข่วนเสื้อฉัน
แจ็คนะ <laughs> พอเรียกแล้วมันหันหันมามองแจ็ค
แจ็ค แจ็คสเปโร่หรือเปล่า
แจ็คแจ็คมันเท่แจ็ค
เออ บักแจ็ค อืม
เขาชอบมองไกลๆเขาชอบ มอง
อ่า ท่านผู้ชมเดาครับ ตัวอะไร นะครับ เอ่อ ตัวอันนี้เหรอ สีส้มนี่ได้ใช่ไหม โอเค มันคือตัวอะไรเอ่ย กินไหม เสียงชัดมาก พอเคี้ยวข้างหูครอบแคบครอบแคบ นี่ออกมายนโฉมแล้ว คือตัวอะไรครับพี่
ไอ้เพื่อนไอ้บีน
อ๋อ
เพื่อนไอ้บีนอ่ะ
โอ้ ตาแป๋วเลย
อ้วกเมื่อวาน
เหมือนนางอายเลยอะ
นี่มันเอาอะไรมาเล่นอ่ะ
แต่มันคือ นางอายที่ ตัวใหญ่มาก นะครับ อ่ะไปส่งต่อครับ เฮ้ยอย่าอุ้มอย่าอุ้ม
มันไม่ให้อุ้มเหรอ เอาไปค่ะ
นี่ส่งต่อแล้ว อ่ะถืออาหาร ห้ามสนนะ นี่ นะครับ อุ้ยมันเป็นลายกัดกระต่ายด้วยเหรอ นี่ นะครับ เฮ้ยนอนกอดกันแจ็คกะโรส
มาถ่ายรูปให้หน่อย
นะมาขออนุญาตเซลฟี่ก่อนเรียบร้อยอพยพแล้ว แจ็คกะโรส
สองคนเลย
สามแล้วมาสามแล้ว
แลดูน่ากลัวนิดนึง
มาสามแล้ว มาสามแล้ว
เขารู้ว่าอยู่ข้างล่างเขาจะไม่ทันแพรรี่ค่ะ
อ๋อ
หมดคน
เออระวังมันหกนะ
ไอ้มันมีอะไรมาให้
อุ้ย เขาเรียกอะไรนะไอ
ชินชิล่า
ชินชิล่า
เวลาเธอจะอุ้มอะค่ะมือนึงอ่ะเธอประคองก้นเขาไว้อีกมือนึงอย่างนี้นะ
จุ่มตูดแล้วก็อีกมือหนึ่งรองขาหน้าไว้โอเค
ใช่ค่ะ เขาเขาเขาจะเธอ
มันไม่อยู่
อ่าอย่างนั้นแหละเธอค่อยเกาเขาอะค่ะ
อ๋อค่อยๆเกา
เขาจะปล่อย
เนี่ยวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยถอดรองเท้าคืน นะครับ ไป
ไปแล้วเหรอคะ
ครับขอบคุณครับ ไป อ่ะวันนี้ก็ นะครับเปิดประสบการณ์แรก เพราะว่าไม่เคยเข้าคาเฟ่ น้อนๆนะครับ ก็อยากไปนะตอนแรกอ่ะมันมีแบบพวกน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่อันนี้เราฉีกเลยนะครับไป
นี่น้องหมาอยู่นี่
เมียแคทไป
น้องหมาอยู่นี่
ไปไปอะไรนะ อะไร Prairie Dog เหรอ Prairie Cat หรืออะไรทุกอย่าง
น้องหมาอยู่นี่
นี่ น้องหมา
น้องหมาแง่แง่
น้องหมาแง่ง นะ
น้องหมา
เป็นไงถามว่า น้องๆก็บริการดีนะ ออกมาขูดจนขาลายหมด นะครับ เสื้อขาด
มันร้อน
นะเสื้อขาด เพราะว่าเล็บเขาก็ค่อนข้างยาวนะครับนู่นมีอะไรนะ ชิสุ นะ นู่นเจ้าตัวเล็ก
ชิวาว่าเหรอ
อุ้ย น้อง งง เอาอยู่นี่ ตัวนี้นี่ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันเนี่ย อืม นะสุนัขใครขออนุญาตถ่ายนะครับ ใช่ไหมสมิงโก้ นะครับทักทายกันนะ เออ หาวไป ลุยต่อ